สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเพิ่งสั่งซื้อมาสดๆเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ลองปูแล้วนะครับผมมันดีมากเลยนะครับ แถมไม่ขยื่นด้วยนะนี่ติดหนึบนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ โดยไซส์ตัวนี้นะครับผมซื้อมาขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับผมโดยด้านบนนะครับผมจะเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับ จะเป็นยางแบบนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผมจะเป็นยางแบบนี้นะครับ มันจะไม่ลื่นนะครับผม นี่ตัวนี้อ่ะ พอเราปูนะครับ มันก็จะ เต็มโต๊ะนะครับผมโต๊ะตัวนี้นะครับ สำหรับตัวโต๊ะนะครับผมกว้างอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับผม อ่า เราก็ นำมาปูได้เลยนะครับพอเราซื้อมาแล้วนะปุ๊บแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับผมไม่มีขยับนะครับ นี่นะครับผมแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจัดของขึ้นโต๊ะนะครับผม ตอนนี้ผมก็ปูแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เต็มโต๊ะเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าไซส์ใหญ่มากนะครับ ลองขยับเมาส์นะครับผม ลื่นไหลดีนะครับสำหรับเมาส์นะครับแต่ตัวแผ่นรองเมาส์เนี่ยไม่ขยับนะครับผม เหนียวแน่นดีนะครับ นี่ ไม่มีขยับเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ลองกดไปดูที่ลิงก์ได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ